ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2 เราอยู่ที่ฉะเชิงเทรากำลังจะไปงานวิ่ง supersport10mile ที่กรุงเทพ เดินทางกันเข้ากรุงเทพ
6 นาทีเท่านั้น เข้าห้องน้ำฝากกระเป๋าติด
ตอนนี้เราก็มาถึงงานวิ่ง supersport 10 mile นะครับ ที่สวนรถไฟนะครับ
3 2 1 ไปค่ะ
มีความสุขครับ
ไปเลยค่ะ ใช้ชิปไทม์นะคะทุกคนเอกกรุ๊ปใช้ชิปไทม์ค่ะ
ดีจูมูฟนะครับไปกับซูเปอร์สปอร์ตและพูม่านะ
ปล่อยเลยแหละ ยังไม่ไปอะปล่อยแล้ว
สนุกสนานกับการวิ่งนะคะแล้วกลับมาเจอกันที่เส้นชัยค่ะ
อารมณ์เหมือนเราวิ่งพัทยาตอน ที่รอทางอะ
Beat Your Move ด้วยกันนะคะ กับ ต้องการความช่วยเหลืออะไรใดๆแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะ
เอาล่ะกลุ่ม 4 ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ นี่แล้วก็ enjoy นะครับ
ครับ supersport 10 mile
10 miles นะครับ
ปล่อยตัวแล้ว
สนามที่ 2 ของปีนะครับ
นี่แชมป์ overall
รักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ไปฮะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในสวนรถไฟ โอเค ความหนาแน่น ตอนนี้ ผ่านไป 2 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาไป 12 นาที คนก็เริ่มเบาบาง สามารถวิ่งได้หน่อยแล้ว เราก็ยังอยู่ ที่สวนรถไฟอยู่นะครับ ยังไม่ได้ข้ามไปสวนอื่น โอเค หลงทาง ตอนนี้กำลังจะเข้า มาสวนเศรษฐกิจ 3.6 กิโลนะฮะ โอเค หลงทางไปนิดนึง อันนี้คือ บรรยากาศในสวนสมเด็จนะครับ ต้นไม้ก็จะ ครึ้มๆหน่อยฮะ 4 กิโลกว่า ก็คนเบาบางละ สามารถวิ่งได้นะครับ ผมเก็บได้1หน่วยฮะ
ไม่ไหว
<laughs> ได้แบบ
เหนื่อย ไปก่อนเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาสวนจตุจักรนะฮะ กิโลเมตรที่5กว่าๆ นี่คือบรรยากาศ ในสวนจตุจักรนะฮะ ก็ไปสวนที่3แล้ว ตอนนี้คืออยู่ที่กิโลเมตรที่7กว่าๆนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ใช้เวลาไป48นาทีนะฮะ ตอนนี้8โลนะครับครึ่งทางแล้ว เรายังอยู่ที่สวนจตุจักรอยู่นะครับ ฟ้าสว่างแล้ว10โลแล้วนะครับกำลังจะข้ามกลับไปสวนสมเด็จแล้วก็สวนรถไฟ ไปรอ รถนิดนึง ผ่าน การจราจรมาแล้ว โอเคสวนสมเด็จ กิโลเมตรที่10นะฮะ ตอนนี้กำลังเข้ากิโลเมตรที่12นะครับก็จะข้ามสะพานเหล็กกลับมาวิ่งที่ฝั่งสวนรถไฟนะฮะ โอเค เหลืออีก4โลเท่านั้น ไปครับใกล้จบแล้ว
5 ไมล์นะคะ
ตอนนี้เรา วิ่งมา14 โลแล้วนะครับ
ต้องวิ่งผ่านซุ้มสีชมพูเท่านั้นนะคะจะเป็นจุดจับเวลาแรกนะคะ
ก็จะมาเจอทับเส้นทางกับ 5ไมล์นะฮะ คนหนาแน่นมาก
Our last block of the day.
เหลืออีก1กิโลสุดท้ายนะครับ จะเข้าเส้นชัยแล้ว ใช้เวลาไปชั่วโมง47นะฮะ ตอนนี้เราก็แยกกับ5ไมล์ออกมาแล้ว เดี๋ยวเก็บแรงไว้วิ่งตอนเข้าเส้นชัยเนาะ
41 2185 2967เย่1079ยินดีด้วยนะครับ มาเย่โอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้นะครับ นักวิ่งของเรา10 ไมล์ 1ชั่วโมง สุดยอด
โอเค จบไปแล้ว
เอาว่ะ ยินดีด้วยนะครับ
16 โล
เข้าเส้นชัยแล้วนะครับวันนี้เรามีรถ shuttle bus นะครับรอให้บริการนักวิ่งที่จะเดินทางกลับไปที่จอดรถนะครับ2จุดด้วยกันท่านใดจอดรถไปที่ JJ Mo จอดรถฟรีถึง
ขอบคุณครับ
10 โมงนะครับท่านใดจอดรถที่ BTS จอดฟรีอยู่แล้วนะครับลานจอดรถ BTS จตุจักรนะครับจอดฟรีตลอดเวลานะครับเราจะมีรถ shuttle bus รับนะครับนักวิ่งจากสวนรถไฟนะครับหน้าสวนรถไฟไป
เจอหน้าเรียน ขอบคุณครับ
สแกนได้เลยนะครับ เอามา ช่วงนี้บรรยากาศเข้าเส้นชัยยังคึกคักอยู่เข้าไปกับ3อันดับแรกชายและหญิงในทุกกลุ่มอายุหรือ overall นะครับแล้วก็รวมไปถึง age group ด้วยนะถ้วยรางวัลนะฮะถ้วยรางวัลจะเป็นเฉพาะ
เออสู้สู้สู้
3442 นะครับ
ตะคิวเฮ้ยทันทันทัน
18912003 และ5ไมล์ทุกคนเลยนะครับ อีกนิดเดียวจะเข้าเส้นชัยแล้วอย่าเพิ่งเหนื่อย รอเพื่อนรอแก๊ง
ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลย
นี่เพื่อนหลับไป 3 ตื่นนี่7407 3630 7406 เอาเร็ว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 สู้สู้7406เรารอเธออยู่เธอมาคนเดียว ยินดีด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็ วิ่งเสร็จ กลับมาถึงฉะเชิงเทราแล้วนะฮะ แดดเปรี้ยงเลย ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วกับงานวิ่ง supersport 10 mile นะฮะ วิ่ง 3 สวน สวนรถไฟนะครับ สวนจตุจักร แล้วก็สวนสมเด็จนะครับ พบกันใหม่งานวิ่งหน้า บาย